สำหรับคลิปนี้นะคะอัปเดตดวงชะตาชาวเมษนะในช่วง 1-15 กุมภาพันธ์นะคะซึ่งแต่ละเดือนก็จะมีดาวรายเดือนที่โคจรย้ายกันอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับในช่วงนี้ดาวศุกร์เป็นมหาอุดนะคะก็คือกำลังแรงและดาวศุกร์เกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน ดังนั้นในภาพรวมนะคะเป็นอย่างไรบ้างใน 1-15 กุมภาพันธ์ไปอัปเดตกันได้ท่านใดที่ลัคนาราศีเมษรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งนะคะ สำหรับดวงดาวนะคะในช่วง 1-15 กุมภาพันธ์จะมีการขยับย้ายของดาวอาทิตย์และดาวพุธย้ายวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะส่วนดาวอาทิตย์ขยับวันที่ 13 กุมภาพันธ์เมื่อขยับย้ายแล้วนะคะเขาก็จะไปพบกับดวงดาวทั้งคู่มิตรคู่ศัตรูคู่ส่งเสริมต่างๆก็จะสรุปรวม3เรื่องเด่นๆให้ชาวเมษฟังง่ายๆนะคะสำหรับในข้อที่1นะคะจะเป็นช่วงที่เรื่องดาวการเงินนะคะคือดาวศุกร์เป็นมหาอุดนะคะดังนั้นก็ส่งผลกับเรื่องเงินทองช่วงนี้จะเกี่ยวข้องกับภพเรือนวินาศก็คือเรื่องทางไกลนะคะเรื่องเดินทางหรือว่าเป็นเรื่องราวทางการเงินที่ช่วงนี้มักจะมีเงินแปลกๆเงินไม่คาดคิดหรือเรื่องบังเอิญทางการเงินเข้ามานะคะมักมีคนมาเกื้อหนุนสนับสนุนนะคะส่งผลให้เรื่องเงินทองหมุนเวียนดีขึ้นเนื่องจากกำลังของดาวศุกร์ช่วงนี้ก็คือมหาอุดนะคะบ่งบอกถึงเรื่องความเยอะความมากเงินก้อนก็ได้ดังนั้นช่วงนี้ชาวเมษมีโอกาสได้หยิบจับรับเงินก้อนนะคะจากสิ่งที่ไม่คาดหวังนะหรือว่าเรื่องการงานการค้าก็มีจังหวะฟลุกจังหวะเฮงทางการงานเข้ามา ดาวศุกร์นะคะยังเป็นดาวเรื่องของปัตตานีด้วยนะคะก็คือความหมายเรื่องเพศตรงข้ามนะคะเรื่องคู่ครองนะช่วงนี้จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันกับเรื่องเงินก็ได้นะรวมไปถึงมักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวทางผู้อุปถัมภ์นะคะช่วงนี้บางท่านจะมีคนเกื้อหนุนลับๆเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวข้องกับเรื่องการหาผลประโยชน์นะให้เงินให้ทองนะคะหรือเงินทองในเชิงหนี้สินก็ได้ช่วงนี้ก็มีจังหวะเงินหมุนเวียนมาจากการก่อนหนี้ยืมสินได้นะคะช่วงนี้อาจจะมีเครดิตวงเงินเพิ่มเติมนะมีคนให้ข้าวของมาขายก่อนนะคะหรือว่ามีวงเงินสินเชื่อเพิ่มก็ได้นะช่วงนี้จึงถือว่ามักมีแหล่งทางการเงินแปลกๆลับๆเกิดขึ้นสำหรับชาวเมษนะคะ บางท่านเป็นความหมายเชิงเรื่องเงินที่ได้จากความเสียหายนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินชดเชยเงินเคลมนะคะเงินที่ได้มาจากเรื่องการเจรจาไกล่เกลี่ยนะก็ถือว่าจะเป็นผลประโยชน์ที่แปลกๆเกิดขึ้นได้อีกเช่นกันนะคะสำหรับในข้อ2นะเป็นความโดดเด่นเรื่องการงานนะคะที่ดาวอาทิตย์โคจรย้ายก็จะไปเจอดาวเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นคู่ธาตุไฟในภพลาภะของชาวเมษนะคะดังนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่การงานจะมีโชคดีเกิดขึ้นบางท่านก็จะมีผู้สนับสนุนโดยเฉพาะเรื่องการงานการค้านะคะเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์ไปสัมพันธ์กันดีกับเรื่องการงานจะได้ประโยชน์บางอย่างจากเรื่องการลงทุนระยะสั้นนะคะเรื่องของคนต่างวัยนะมาเกื้อหนุนอุดหนุนการค้านะหรือช่วงนี้จะได้พึ่งพาลูกหลานบริวารในระดับหนึ่งนะเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทองก็คืออาศัยใช้ไว้วานได้นะคะมีรับผลจากเรื่องงานการประเภทสร้างสรรค์นะคะใครที่ทำงานแล้วต้องแข่งขันกับคู่แข่งประกวดแย่งชิงประมูลนะช่วงนี้จะมีเกณฑ์อาจจะได้งานมานะคะเรื่องราวทางการใช้ความคิดใช้ความสร้างสรรค์ความแปลกใหม่นะช่วงนี้ก็จะ ส่งผลดีเหมือนกันนะดังนั้นชาวเมษช่วงนี้การงานถือว่ามีดาวที่ส่งเสริมนะคะไอเดียบรรเจิดนะหรือว่าเรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆก็มีลักษณะคืบหน้านะคะเป็นช่วงที่เรื่องโชคดีโชคเฮงเกิดขึ้นได้สำหรับชาวเมษนะคะก็คือเชื่อมโยงไปยังเรื่องปุตตะก็คือโชคดวงมีมานะไม่ว่าจะเรื่อง ลงทุนระยะสั้นนะคะช่วงนี้จะหมุนเวียนได้ดีขึ้นนะเนื่องด้วยมีเหตุให้เรื่องเงินทองมันไหลเข้านะคะเรื่องราวทางการหากำไรแบบรวดเร็วปุบปับฉับพลันนะบางช่วงก็จะมีผู้มาเกื้อหนุนทำให้การลงทุนน้อยแต่ได้กำไรมากนะคะมีจังหวะเรื่องราวของการก่อเกิดความหวังใหม่ๆทางการงานนะคะเช่นไปบุกเบิกริเริ่มสิ่งที่เพิ่งเริ่มทำนะหรือไอเดียความคิดที่ทดลองอะไรใหม่ๆในช่วงนี้มันเกิดผลสำเร็จขึ้นนะก็ทำให้มีแหล่งรายได้เสริมมีความหวังใหม่ๆกับชีวิตเกิดขึ้นนะคะสำหรับในข้อที่3เป็นความหมายเชิงเรื่องการคบหาด้วยเนื่องจากช่วงนี้ดาวศุกร์ก็มีกำลังแรงในภพวินาศนะคะดาวอาทิตย์ไปเจอคู่ธาตุไฟในภพลาภะถือว่าเสน่ห์ก็จะเกิดขึ้นนะกับเรื่องการดึงดูดคนที่ไม่ชัดเจนเข้ามานะคะเรื่องราวทางการคบหาแบบไม่เปิดเผยนะหรือช่วงนี้จะมีความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นปุบปับฉับพลันรวดเร็วในแบบที่เป็นความลับเป็นความซ่อนเร้นได้นะคะบางท่านเป็นการคบหาที่มีระยะทางนะก็คือพบรักทางไกลนะคะรักแบบมีระยะทางหรือการคบหาช่วงนี้นะคะ ก็เกิดความรักครั้งใหม่ก็คือปุตตะนั่นเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องแวดวงการงานสังคมนะเจอคนใหม่ๆคบหาคนอายุน้อยกว่าแล้วเกิดไอเดียความคิดเกิดเรี่ยวแรงกำลังพลังใจขึ้นมาก็ได้นะรวมไปถึงอาจเป็นความหมายเชิงเรื่องลูกหลานบริวารที่เรามี ลาภผลเกิดขึ้นบางทีก็เบาอกเบาใจขึ้นหรือได้อยู่ในแวดวงเด็กๆรอบตัวนะคะสำหรับเมื่อดาวโคจรย้ายนะคะก็จะไปเจอคู่ส่งเสริมบ้างนะและก็เกิดคู่ศัตรูด้วยในช่วงนี้นะคะมีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังสำหรับชาวเมษ2เรื่องด้วยเช่นกัน สำหรับเรื่องที่1นะคะก็คือดาวพุธกับราหูนะคะที่โคจรมาพบกันในภพเรือนวินาศ ก็ถือว่าเป็นคู่ศัตรูนะคะเรื่องนึงก็คือเรื่องใช้จ่ายการเงินช่วงนี้จะรั่วไหลได้มากนะคะจากเรื่อง ไอเดียเรื่องความคิดนะบางทีก็เป็นการลงทุนนะคะ ใช้จ่ายเงินไปกับความพึงพอใจบางทีเหตุผลค่อนข้างน้อยนะก็คืออยากได้อยากซื้อก็จะใช้เงินไปกับเรื่องราวที่ทำให้เราสบายใจก็ได้ระมัดระวังนะคะคนมา คบหาเพื่อหวังผลประโยชน์นะคะหรือว่า มีเสน่ห์บางอย่างเกิดขึ้นทำให้เราอยู่ในห้วงของความหลงไหลความชื่นชอบอะไรที่มากเป็นพิเศษได้บางท่านก็คือเรื่องคนนะก็คือไปรักไปชอบใครแล้วก็มักจะเกี่ยวข้องเลี้ยงดูส่งเสียก็จะเปลืองเงินไปด้วยนะคะหรือเป็นเรื่องข้าวของกิจกรรมก็ได้ช่วงนี้บางท่านก็ก่อเกิดงานอดิเรกความชอบความสนใจส่งผลให้ใช้เงินทองไปกับเรื่องดังกล่าวนะคะ รวมไปถึงเรื่องราวทาง การเสียเงินแบบเสียรู้ไม่คาดคิดนะเรื่องมิจฉาชีพเรื่องของการคิดวางแผนผิดพลาดอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันเนื่องจากดาวในภพวินาศนะคะมันมีทั้งเรื่องดีก็คือได้เงินไม่คาดคิดในขณะเดียวกันระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจเรื่องของอารมณ์นะที่จะทำให้เราเสียเงินได้ด้วยนะคะสำหรับในข้อ2นะเป็นช่วงที่ดาวพระเกตไปอยู่ในภพเรือนอรินะคะก็อยู่ตรงข้ามกับกลุ่มดาวในภพเรือนวินาศดาวพระเกตจะส่งผลให้ หลายสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะมันก็ปุบปับฉับพลันซึ่งมักจะทำให้มีเวลาเตรียมตัวน้อยนะคะเรื่องราวด่วนๆเกิดขึ้นกับเรื่องเงินเงินทองทองได้จังหวะได้ก็ได้รวดเร็วจังหวะเสียจังหวะใช้ก็มาเร็วปุบปับได้นะคะช่วงนี้เรามาระวังเรื่องของสุขภาพนะคะเนื่องจากดาวพระเกตก็คือไปกระตุ้นเรื่องราวทางโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยมักจะมาในรูปแบบของอาการแพ้นะคะบางท่านก็จะแพ้ฝุ่นได้นะเรื่องของการแพ้อาหารแพ้ไม่ทราบสาเหตุก็คือเหมือนเป็นช่วงนึงแล้วก็เดี๋ยวดีขึ้นทุเลาเบาบางได้เองนะคะเรื่องราวทางการพูดการสื่อสารนะคะระมัดระวังการแสดงออกทางความคิดเห็นเกิดคู่กรณีได้ง่ายนะจากเรื่องคำพูดเรื่องของเอกสารข้อตกลงนะคะช่วงนี้ก็ระมัดระวังเป็นพิเศษนะหากใครต้องทำธุรกิจธุรกรรมพอดีนะคะหากเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะต้องอาศัยผู้อื่นนะไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวเพื่อนสนิทมิตรสหายช่วงนี้ระวังนะคะเรื่องของการถูกหักหลังเรื่องเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อนะหรือเรื่องสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นจากคนใกล้ตัวนะคะกับชาวเมษช่วงนี้นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองเงินก้อนเงินเยอะงบประมาณมากได้นะคะก็มีเกณฑ์ได้หยิบจับรับเงินเกิดผลกำไรอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องราวที่ต้องระมัดระวังก็มีหลายเรื่องหน่อยเนื่องจากดาวไปรวมตัวกันอยู่ในภพวินาศและมีดาวพระเกตมากระตุ้นส่งผลให้มีดาวหลายดวงกระตุ้นเรื่องราวในเชิงสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะฝากข่าวสารถึงชาวเมษสายบุญนะคะท่านใดสนใจเรื่องการเสริมดวงเสริมชะตานะรู้สึกช่วงนี้อุปสรรคเยอะนะคะ เป็นการทำบุญนะคะได้ทั้งกุศลแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์รับฟังรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคจาก159 บาทเหลือเพียง120 บาทเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้ายปิดบังส่วนที่ไม่สวยงามของร่างผู้วายชนเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษที่เหมาะสำหรับการใช้งานและได้ใช้เสริมดวงได้กุศลไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิดอุทิศให้กับคนที่เรารักหรือคุณอยากจะเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้วิธีการสั่งซื้อก็คือแอดไลน์ @boon59 อย่าลืมเครื่องหมายแอดนะคะแจ้งกับแอดมินนะคะว่าต้องการรับกี่ชุด1ชุดก็ยินดีนะคะใส่ชื่อได้หลายคนจะให้ทางแอดมินส่งต่อให้กับกู้ภัยเลยก็ได้หรือว่าจะให้ส่งไปที่บ้านของคุณเพื่อไปบริจาคเองท่านใดสนใจนะคะแต่ยังไม่พร้อมสามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้หรือท่านใดอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ยินดีนะคะขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะคะร่ำรวยไม่มีเหตุผลสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดกับเรื่องใดขอให้มลายหายสิ้นไปในฉับพลัน